ก็ในเรื่องการตัดต่อก็มีอยู่ หลายส่วนเหมือนกันที่เราต้อง อาทำการแก้ไขนะครับ บางส่วนก็ถ่ายออกมา คือม้วนที่ถ่ายออกมาเนี่ยเป็นจำนวนที่เยอะมาก เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องการตัดให้เหลือเพียงแค่เจ็ดหรือสิบห้านาทีเนี่ยมันก็ ค่อนข้างจะลำบากเหมือนกัน เพราะว่าเสียดายไปหมดทุกฉาก จากนู้นก็อยากจะได้ จากนี้ก็อยากจะได้ ก็ตบตีกันพอสมควรนะครับ กับผู้กำกับ ก็ข้างหลังก็กำกับมา ผมก็ทำหน้าที่ตัดต่ออย่างเดียว แต่ก็สนุกครับ บรรยากาศในการทำงานคิดว่า เรื่องต่อๆไปก็ยิ่งสนุกขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ ก็มีบางช็อตที่เราต้องทำการแก้ไขนะครับ เอามาปรับสีเพื่อที่ว่าจะให้มัน smooth เท่ากันหมดทั้งทั้งตัวหนัง ซึ่งก็ต้องใช้เทคนิคพิเศษนะครับ Special Effect นิดหน่อยต้องมาคีย์สีอะไรกันก็เป็นเบื้องหลังนะครับ แต่ว่า โดยโดยรวมแล้วทั่วๆไปก็ ผลงานที่ทำออกมาก็อยากให้ทุกคนติชมกันดูนะครับว่าจะเป็นไงบ้างนะครับ